สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ ตัว ชุดดักเจาะยางรถยนต์ตัวใหม่ล่าสุดของ ทางบางระจันนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นระบบ รีโมทคอนโทรลนะครับ อุปกรณ์ก็มีตัว เครื่องครับ แล้วก็ มีตัวรีโมท มีแบตเตอรี่ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่แถมให้ครับผม เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้ต่อไปครับผม เอานะ ครับต่อไปจะแนะนำวิธีการใช้ครับ ขั้นแรก เราจะนำแบตเตอรี่ เสียบเข้าช่อง สำหรับแบตเตอรี่ครับผม อย่างนี้ครับ แล้วก็ จะนำฝาด้านหน้าเปิดออก ครับ นี่คือพร้อมใช้งานครับผม วิธีการใช้งานเราจะมีรีโมทคอนโทรลครับ ปุ่ม A ก็คือ จะนำตัวหนาม forward ไปข้างหน้า ตัวปุ่ม B ก็คือจัดเก็บตัวหนามครับ ทดสอบกันครับ ครับ ต่อไปจะแนะนำวิธีการบำรุงรักษาก่อนจัดเก็บนะครับ เราจะใช้น้ำมันหล่อลื่นครับ ชโลมตาม จุดหมุนนะครับ แล้วก็ชโลมตามแกนแกนเหล็กครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็สามารถจัดเก็บ ได้เลยครับ ขอบคุณครับ